71 ปัคคาหะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความปรารภความเพียรทางใจ ความขมักเขม้น ความบากบั่น ความตั้งหน้า ความพยายาม ความอุตสาหะ ความทนทาน ความเข้มแข็ง ความหมั่น ความก้าวไปอย่างไม่ท้อถอย ความไม่ทอดทิ้งฉันทะ ความไม่ทอดทิ้งธุระ ความประคับประคองธุระ วิริยะ วิริยินทรีย์ วิริยะพละ สัมมาวายามะ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ปัคคาหะมีในสมัยนั้น 72 อวิกเขปะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิต ความดำรงอยู่แห่งจิต ความมั่นอยู่แห่งจิต ความไม่ส่ายไปแห่งจิต ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ภาวะที่จิตไม่ส่ายไป ความสงบ สมาธินทรีย์ สมาธิพละ สัมมาสมาธิ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า อวิกเขปะมีในสมัยนั้น 73 ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล บทภาชนีจบ ปฐมภานวาระ จบ